สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นางสาวปัญจโฉมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมพิธีเปิดการประชุมและฝึกทดสอบแผนรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เพื่อให้การติดตามและประเมินผลเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุม เอ็ม ซี ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีพลเอกธงชัยรอดย้อยเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นประธาน วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นางลุงทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมขับเคลื่อนแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับพื้นที่ เพื่อระดมความคิดเห็น แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ประสบการณ์ และเสนอแนะแนวทางขับเคลื่อนการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัย เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในกระบวนการปรับปรุงทบทวนแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในระดับพื้นที่ ณ ห้องประชุมขุนแผนศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายกลวัฒน์ทรัพย์ส่งสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี จัดประชุมคณะทำงานตรวจประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อดำเนินการตรวจประเมินและพิจารณาให้คะแนนกับสถานศึกษาที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้เข้าร่วมการประชุมประกอบด้วย หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต หนึ่งถึงสาม ณ ห้องหลวงทรงพลศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา นางสาววันดีจันทวงศ์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ จัดกิจกรรมส่งเสริมให้มีการจัดสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานในสถานประกอบกิจการ ส่งเสริมความรู้เรื่องการดูแลสุขอนามัยพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นแรงงานหญิงให้มีความตระหนักรู้ในการดูแลสุขภาพด้วยตนเอง เพื่อการมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีสุขภาพจิตที่ดี และได้รับการจัดสวัสดิการแรงงานที่เหมาะสมให้กับแรงงานหญิง ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ยี่สิบ คน ณ บริษัทสมาร์ทเทคอินดัสทรีจำกัด อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา นางลุงทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมการประชุมสัมมนารวมพลังสุพรรณบุรีสีขาวปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืนประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติดและสร้างกระแสกระตุ้นจิตสำนึกให้ทุกภาคส่วน ให้ความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด อันจะส่งผลให้จังหวัดสุพรรณบุรีปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืน ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรี โดยมีนายพิริยาฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมงานวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด Let's S B G Perfect Stone Child Labor Everywhere เพื่อรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาการใช้แรงงานเด็กและร่วมเป็นภาคีเครือข่ายในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างบูรณาการเพื่อขจัดการใช้แรงงานเด็กให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทย และเพื่อแสดงถึงความมุ่งมั่นและความพยายามของประเทศไทยในการดำเนินการเพื่อยุติการใช้แรงงานเด็กทุกรูปแบบผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีนายอารีไกรนราเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมการประชุมเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเตรียมรับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนอย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมขุนแผนศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายกลวัฒน์ทรัพย์ส่งสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมโครงการสร้างการรับรู้การเก็บเงินสะสมและเงินสมทบกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง เพื่อให้เจ้าหน้าที่นายจ้างและลูกจ้างมีองค์ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดเก็บเงินสะสมและเงินสมทบกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายสุรสิทธิ์ศรีแก้วรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน